เธอ เธอ มีไร ว่ามา มีเพื่อนถามว่าป้าผึ้งร้องไห้ทำไม คะ มีเพื่อนถามว่าป้าผึ้งร้องไห้ทำไมนะเหรอ คือว่า ป้าผึ้งเสียใจค่ะ คลิปแรกนั้น ที่ป้าผึ้งร้องไห้ เพราะป้าผึ้งคิดถึง พ่อหลวงในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ส่วนคลิปที่สองนั้นป้าผึ้งเสียใจค่ะ ที่พ่อหลวงในหลวงรัชกาลที่ 9 สู่สวรรคาลัยค่ะ ช่วงนั้นป้าผึ้งเพิ่งเริ่มผ่าตัด ยังไม่กี่เดือนเลยค่ะ ป้าผึ้งก็เลยเสียใจร้องไห้ค่ะ ป้าผึ้งขอขอบคุณลูกนะคะ ที่สังเกตว่าทำไมป้าผึ้งถึงร้องไห้ ป้าผึ้งขอให้ลูกมีความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคะ ที่สำคัญให้เรียนหนังสือเก่งๆนะคะ คนดี ขอบคุณนะคะ อุ๊ย ยุงกัดค่ะ ป้าผึ้งขายของตอนนี้ ดึกๆแล้วค่ะ เงียบมากเลยค่ะ ขายไม่ได้เลยอะดูร้านป้าผึ้งดีกว่า เงียบขนาดไหน นี่ค่ะ วังเวงที่หวงเหวงเลยค่ะ เงียบปุดๆเลยอะเงียบมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่เงียบธรรมดาด้วยอะหุยป้าผึ้งเก็บร้านดีกว่าค่ะบ่ไหวค่ะบ่ไหว แค่นี้นะคะป้าผึ้งขอให้ลูกมีความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการนะคะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ป้าผึ้งลืมบอกไปว่าป้าผึ้งผ่าตัด พอแข็งแรงดี แล้วป้าผึ้งก็ไปสมัคร เป็น
อันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อผัดไทยค่ะ
อ๋อ
เป็นจิตอาสาค่ะ เพื่อร่วมงาน ส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ป้าพึ่งก็เลยไปสมัครเป็นจิตอาสาค่ะ นี่คือป้าพึ่งตอนเป็นจิตอาสา วันที่ส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยค่ะ ป้าพึ่งประจำอยู่ที่กองฉลากเก่าค่ะ นี่เป็นภาพความทรงจำของป้าพึ่งนะคะ ตรงนี้กำแพงวัดพระแก้วนะคะ ป้าพึ่งเสียใจมากค่ะ ป้าพึ่งก็เลยร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อถวายแด่พระองค์ท่านค่ะ